แบ็คโฮมือ 2 ญี่ปุ่น แบบงบประหยัด 5 คันเลย ซึ่งทุกคันเนี่ยเราคัดมาให้แล้วนะคะ ว่าคุ้มจริงๆ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันที่ P&P อีกแล้วนะคะ วันนี้มาตามคำเรียกร้องนะ หลายๆคนเนี่ยขอมาว่าอยากจะดูแบ็คโฮแบบราคาเบาๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจัดให้เลยนะคะ วันนี้เราจะพาไปดูแบ็คโฮมือ 2 ญี่ปุ่น แบบงบประหยัด 5 คันเลย ซึ่งทุกคันเนี่ยเราคัดมาให้แล้วนะคะ ว่าคุ้มจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้ใครเห็นแล้วถูกใจคันไหนทักมาได้เลยนะคะ จองก่อนทักก่อนก็จะได้เอารถแบบคุ้มๆเนี่ยไปใช้งานกัน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่า 5 คันวันนี้จะมีคันไหนบ้าง คันแรกนะคะ ขอเสนอคันนี้เลย อันนี้คือโคมัตสุ PC 128 US 8นะคะ เป็นรุ่นตูดกลม คันนี้ค่าตัวเพียง 930,000 บาท ราคานี้สวยแบบไหน เดี๋ยวเราขับออกไปโชว์ตัวกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ 9,536 ชั่วโมง แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลย ตัวนี้เป็นรุ่นที่ผลิตในช่วงเดียวกันกับ PC 120-8 นะคะ รุ่นยอดนิยม เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกฟังก์ชันหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การทำงาน หน้าจอ โหมดการทำงานนะคะ ก็คือจะเหมือนกันเลยกับตัว PC 120-8 ค่ะ แต่ความพิเศษของตัว PC 128 US-8 นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่ตั้งใจออกแบบให้ท้ายสั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสวิงตัวรถมาด้านข้างแบบเนี้ย มันจะมีส่วนตัวรถที่เกินออกจากแท็กเนี่ยน้อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังนะคะ นอกจากนั้นนะคะ รุ่นนี้เขายังสามารถยกแขนโน้มไปด้านหลังได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับและการทำงานในพื้นที่แคบๆเนี่ยตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ส่วนใครจะเอาไปใช้งานทั่วไปนะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ไหวเหมือนกัน เพราะว่าวางเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกันเลยกับ PC 120-8 นะคะ ก็คือเป็นเครื่องยนต์รุ่น Komatsu SAA 4D 95LE-5-A นะคะ แรงม้าเนี่ยอยู่ที่ 96.7 แรงม้าเท่ากันเลยค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูค่ายโกเบกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเป็น SK135 SR-2 นะคะ ตัว Serial YY05 อันนี้ราคาอยู่ที่ 1,080,000 บาท เดี๋ยวเราลองขับออกไปโชว์ตัวกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ 8,847 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็วางเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi D04 FR KDP 2 PAAC นะคะ 92.8 แรงม้า อันนี้ก็จะมาพร้อมกับแท็ก 70 เลยนะคะ เป็นแท็กใหญ่ มีตะขออาร์มเครนติดรถมาด้วย ก็สามารถใช้ในการยกวัสดุได้ ก็จะมีพวกตัวเลขขึ้นที่หน้าจอโชว์ให้เราดูค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่น ซึ่งโกเบลโก้ 12 ตันที่ผลิตในญี่ปุ่นเนี่ย ตั้งแต่ปีประมาณ 2000 เป็นต้นมา ก็จะผลิตเป็นรุ่นตูดกลมแบบนี้หมดเลยค่ะ คันถัดมานะคะเป็นแคทรุ่นยอดนิยมเลย และคันนี้คือสวยมากๆด้วยแคท 312D นะคะ ราคา 180,000 บาทค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2012 นะคะ ชั่วโมงทำงาน 9,418 ชั่วโมงนะ แล้วก็วางเป็นเครื่องยนต์ Cat C 4.2 89.8 แรงม้า แล้วก็คันนี้มาพร้อมกับแท็ก 70 ด้วยนะคะ เป็นแท็กใหญ่เลยค่ะ ส่วนใครนะคะอยากจะได้แบ็คโฮแบบรุ่นใหม่ๆ แต่ว่าราคาประหยัดจัดคันนี้ไปเลย ตัวนี้นะจากค่ายโกเบลโก้นะคะ เป็นรุ่น SK135 SR-3 ตัว Serial YY07 รุ่นใหม่เลย ค่าตัวอยู่ที่ 1,280,000 บาทเท่านั้น รุ่นใหม่จะมีอะไรใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 วางเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi D04EG WDP 3 PAAC 2-5 นะคะ 92.8 แรงม้า มาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็ความพิเศษของ Serial YY07 รุ่นใหม่นี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของห้องโดยสารเนี่ย จะเป็นห้องโดยสารโฉมใหม่กว้างขึ้น แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ คนขับเนี่ยก็ยังใช้งานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอดิจิตอลโฉมใหม่ ที่สามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีโหมด Eco มาให้ใช้งานด้วยสำหรับงานเบาๆ ใช้งานในโหมด Eco นะคะ ก็ช่วยให้เราประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหม่อีกคันนึงนะคะ ที่ราคาดีมากๆเลยก็คือจะเป็น Cat 312E นะคะ คันนี้ราคา 1,330,000 บาท เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันเลยค่ะ คันนี้นะคะปี 2014 ค่ะ วางเป็นเครื่องยนต์ Cat C 4.4 นะคะ 91.2 แรงม้า แล้วก็แน่นอนค่ะ รุ่นใหม่เนี่ยกล้องมองหลังเนี่ยเป็นอุปกรณ์ standard มาด้วยกันกับ 312E ทุกคันเลยนะคะ แล้วก็จะเห็นว่า 312E รุ่นใหม่นะ มันจะดูแบบ ท้ายมันจะดูใหญ่นะคะ มันจะมีการปรับโฉมออกมาค่ะ รุ่นใหม่นะคะก็มาพร้อมกับจอดิจิตอลโฉมใหม่ขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือสามารถดูข้อมูลเชิงลึกได้มากขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันมาให้ใช้งานเยอะขึ้นด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือ 5 คันที่เราคัดมาให้เลือกแบบราคาประหยัดนะคะ ใครถูกใจคันไหนก็มาจัดไปได้เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยแบคโฮ 12 ตันนะ มีให้เลือกเยอะมากๆ ใครที่อยากจะมาดูด้วยตัวเอง อยากจะมาทดสอบมาเลือกเองนะคะ มาได้เลย บริษัทของเราเนี่ยอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 31 จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็เข้ามาดูกันได้ หรือว่าใครเนี่ยชอบคลิปรีวิวของเรานะ สามารถไปติดตามเราได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือเรามี TikTok ด้วยตอนนี้นะคะ search ว่า P&P บางนาก็จะเจอเราเลยในนั้นก็จะมีคลิปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ และก็สำหรับ 5 คันที่แนนรีวิวไปวันนี้ ถูกใจคันไหนนะคะ ทักมาก่อนจองมาก่อนรีบโทรมาได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้แนนก็ต้องขอตัวไปรอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ ต้องขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ